โอ้ยกินอะไรวะเนี่ย เบื่อแล้วไมโครเวฟหม้ออบทำอะไรกินเดี๋ยวอยากกินอะไรแบบเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ ยำดีกว่าทุกคนวัตถุดิบของเราหมูสับทุกคนไปเลยจ้ะเน้นๆกุ้งสุกวัตถุดิบสำคัญคือมาม่าไส้กรอกลูกชิ้นตามใจชอบต่อมาก็เป็นกะหล่ำทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันขนาดไม่เท่ากันเอามาจากลูกชิ้นทอด มะเขือเทศหอมใหญ่ขึ้นช่ายผักชีน้ำมะนาวเราคั้นจัดไปเลยจ้ะเปรี้ยวๆนี่เลยทุกคนพริกปั่นแบบแซ่บๆไปเลยจ้ะจัดเข้าไปน้ำตาล น้ำกระเทียมดอง น้ำปลา บ้านแพรจะไม่ใส่ผงชูรสเราก็เลยจะไม่มีผงชูรสในเมนูอาหารของเราเพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันทุกคนว่ารสชาติอ่ะมันจะนัวไหมกินได้ไหมดีกว่าแพรจะใส่หมูสับไปก่อน ใส่พริกของเรา น้ำมะนาว เอาเลยค่ะเทไปเลยค่ะทุกคน ไม่ต้องหมดแล้วก็น้ำตาลทราย
ทำไมพี่เหมือนรู้สึกเหมือนกะเพราเลยวะ
<laughs> เหมือนนะ มันยังไม่ใส่ผักไงเราก็ใส่ผักใส่กุ้งไปก่อนบอกแล้ว ยำวันนี้ยำตามใจแฮใส่อะไรก็ไม่รู้ เปรี้ยวได้แล้ว น้ำกระเทียมดองหน่อยเพราะว่าได้เลย นี่นะทุกคนแล้วเราก็ใส่ไส้กรอกทุกคน ถามเลยว่าเนี่ยกินกี่คนบอกเลยว่าคนเดียว แบบชอบดูตามร้านยำเขาทำอย่างเงี้ย
เหมือนกะเพราลูกชิ้น
<laughs> ยังไม่ได้ใส่ผักกับเส้นพี่เป้ไปชิมก่อนไหม
เอาใหม่ห้าสี่สามสอง
มาชิมกันทุกคน แต่ว่าโอเคนะใส่เส้นเลยจ้ะ ใส่เส้นไปเลยทุกคน จุกจุก นี่ กะเพรามาม่าของเรา ลวกมาแล้วใส่ให้หมด ใส่มะเขือเทศอันนี้อาจจะไม่ต้องหมดเอาแค่พอเป็นสีสันสีสัน ใส่หอมใหญ่ แล้วก็ใส่ตั้งโอ บอกมาข้างนอก นี่ทุกคน เป็นการทำยำที่เลอะเทอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ ดู นี่ มาจัดใส่จานกัน อ๋อ เอาละกินเพลินแล้วทุกคน ปิดคลิปก่อนดีกว่า ไปแล้วนะวันนี้ครัวออฟฟิศของเราเป็นเมนูยำที่แบบ ยำครั้งแรก อร่อย ไม่มีใครชมชมตัวเองว่าอร่อย